ก่อนที่จะไปด้านขนตาแอมมาติดสติกเกอร์ก่อนแล้วกันนะ คือสติกเกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่มีชีวิตแย่มากนะ เห็นปะตาเล็กข้างใหญ่ข้าง อันนี้หมดยัง คือถ้าเกิดใกล้หมดอะคือต้องซื้อตุนเลยอะแอมอะเพราะว่าสั่งทีแบบบางทีแอมสั่งทีละหกเลยอะคือยังชีวิตนี้ฉันต้องใช้แน่ๆ ป้าป้าไปเลยนะคะ อันนี้มันเยอะนิดนึงก็ตัด ปลายออก นี่ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปัดขนตากัน คือแบบไม่ต้องอะไรเยอะ คือหน้าโอเคนะตอนเนี้ย คือ ดูไม่หนา ดูดูไม่หนาจนเกินไป เดี๋ยวแอมค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะ เรื่องของ Foundation หรืออาจจะไม่ได้อัปเดตในคลิปนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนึงในเพจหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า คือ อันนี้คือเหมือนมาทาให้ดูไปพร้อมกัน คือจากที่ใช้อะแอมว่ามันมันมันใช้ได้นะ แต่ราคาขอโทษจริงไม่รู้นะคะ อาจจะไม่ได้แพงมากนะ ก็คือเป็นรองพื้นที่ใช้ได้ แต่ว่าไม่รู้แอมว่าน่าจะถ้าเป็นแบบ Maybelline หรือ L'Oreal อาจจะไอ้นี่กว่านะ คือถ้าราคาเขาเท่ากันคนอาจจะไปเลือกอันนั้นมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราปัดขนคิ้ว คือแอมมีอันเนี้ยคือมันเป็นสีแดงมาก คือแอมมี คือแอมมี Maybelline อันเนี้ยนะคะที่มันเป็นสีแดงมากเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแดงเนี้ยแอมก็จะคือปัดเดี่ยวๆเดี๋ยวให้ดูคือมันแดงกับขนคิ้วแอมมาก เราก็ต้องปัดอันนี้ไปก่อน เพราะว่า แล้วเราก็จะเอา L'Oreal ที่มันใกล้ๆหมดแล้วตอนเนี้ย ไปปัดช่วยอีกทีนึงเลอะเลย ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปัดแก้มกันด้วย อันนี้เหมือนกันที่มันเป็นสีออกชมพูแบบว่าเบาๆอันเนี้ย จริงวันนี้อยากทาปากส้มอ่ะปากชมพูจะเป็นไรไหมอ่ะ ปัดชมพูจะเข้ากันไหมอ่ะ ลอง ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ คือปัดออกมาแก้มแอมมาออกเป็นชมพูแบบม่วงๆ ปัดแก้มสูงๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างนี่ จะได้ดูจุบุจุบิ อืม โอเคนะ โอเคอยู่ โอเคเบาๆ นี่ เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะปัดไฮไลท์ตัวนี้อวกาศนะคะ สียูโฟริกให้ดูนะคะ โดยใช้เป็นแบบเปียกข้างหนึ่งไม่เปียกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นแบบไม่เปียกแล้วกันนะ นี่นะคะ ใช้แปรงอันนี้ไม่เปียกก่อนนะ ไม่เปียกก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็เล่นแสงแบบสวยอะนะ แล้วเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะเอาแบบเปียกให้ดูอย่างนี้ก่อน คือฉีดก็จะเป็นแม่ก็จะวนไป เปียกก็จะเวอร์วังขึ้นมา นี่คือไม่เปียก นี่คือเปียก คืออย่างเงี้ยดูดูเหมือนนะแอมแต่งหน้าอ่อนมากเลยนะ จริงๆคือมันก็ไม่ได้อ่อนจนแบบ คือเปียกลงดีๆนะคะบางทีคือถ้าเกิดมันปื้ดไปเนี่ยมันอาจจะเป็น คราบได้นิดๆก็มาแต่งได้นี่ประมาณนี้มีความโกลบนใบหน้า โอเคนะคะเดี๋ยวก็มาถึงขั้นตอนลิปสติกนะลิปสติกเนี่ยแอมได้อันนี้มานะคะก็คือของ เอ่อ เดี๋ยวนะก็คือของตัวนี้นะคะ Jeffree Star แต่ว่า เอ่อได้สีอะไรนะ แมนอะไรเนี่ยคือสีอันแรกที่มันอ่อนๆนะอ่านไม่ออกเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวขึ้นชื่อสีไว้แล้วกันนะคะคือมันอ่อนมากนะแล้วก็แอมลองทาไปเนี่ยคือมันดูเดี๋ยวแอมทาให้ดู คือสีเนี้ย เนี่ย คือทาไปมันเป็นเงี้ย คือแต่ว่ากลิ่นมันแบบบอกไม่ถูกอะกลิ่นไม่ชอบกลิ่นเลยอะกลิ่นไม่โอเค เนี่ยสีมันจะเป็นแบบปุยซีดๆแบบเนี้ยนะคะแอมลองทาไปแล้วเมื่อวาน วันนี้แอมก็เลยจะลองเอาสี ผสมกันดูว่าเอ่อลิปสติกที่เราซื้อมาคือมันผสมกันได้เพราะว่าเนื้อลิปสติกของของ Jeffree มันเป็นน้ำหนาเป็น liquid matte นะคะคือ matte อยู่แล้วก็ อ่าไม่ไม่ไม่หนักปากแต่ว่าคือสีที่แอมเลือกมาเนี่ยสีมันอ่อนนะเนี่ยทาไปก็แห้งไปละ เนี่ยค่ะมันจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะแอมก็เลยจะใช้สีส้มของสเวเนี่ยนะคือสี เดี๋ยวค่อยมาบอกชื่อสีเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป คือเป็นส้มจี๊ดมาก ทาไป ไม่ใช่มือถู เนี่ย คือพอแอมทา liquid lipstick แล้วแอมใช้มือ tap tap อ่ะมันจะได้ความแบบ ไม่ได้ดูความคมของปากมันก็จะดูแบบ แบบว่าดูใสๆมากกว่าถ้าจะมาเทียบถ้าเกิดทาให้มันคมอะนะคะถ้าทาให้มันไม่คมมันก็จะแบบ ดูแบบใสๆมากกว่านะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอานี่มาจุดๆก่อน นี่ ก็จะได้ลุคนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู เสร็จเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้กับข้าวของที่เล่นใหม่นะก็เอ่อส่วนตัวเนี่ยคือแอมว่ารองพื้นก็ถือว่าไม่ได้แบบขี้เหร่นะตอนคือคือ คือรองพื้นอ่ะไม่ได้ดูขี้เหร่นะคะ แป้งโอเค แป้งอันเนี้ยใช้ได้รองพื้นโอเคใช้ได้แต่ว่า คือมันมีความเงาอยู่นิดๆคือเรื่องคุมมันอะไรเงี้ยไม่รู้นะคะเพิ่งลองแต่ว่าคือถือว่า คือแต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดมากมากนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปกปิดมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอ่อตัวอ่ะ นะคะ ส่วนตัว contour ของ Tarte เนี่ยแอมว่า คือเนื้อมันนิ่มมากเลยนะ เนื้อคือโอเค แต่ว่าคือถ้าเกิดเรามีอย่างอื่นแล้วเราอาจจะไม่ต้องแบบเล่นอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าคือ packaging อะไรเงี้ยมันสวย แล้วก็พวกเนี้ยมันเอามาทำเป็นแบบไฮไลท์อะไรเงี้ยก็ได้นะ คือแต่ถามว่าคือซื้อมาคุ้มไหม คือถ้าเป็นคนบ้าเครื่องสำอางก็อาจจะแบบโอเคนะ เนื้อมันนิ่มอยู่ แต่ถ้าคนที่แบบ ไม่ได้แบบบ้าเครื่องสำอางมาก คือไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้ก็ได้ มันมีอย่างอื่นแทนกันอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ อันอื่นอีกอะอ๋อคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์โอเคนะ ชอบ คือคือปกปิดได้โอเคสำหรับสีส้มกับสี อ่าของของ Natural นะคะ แต่ว่าอันนี้คือคือจากที่แบบใช้ครั้งแรกนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อืมลิปสติกของป้าเจฟติดทนนะ แล้วก็ผสมกับสีอื่นได้ คือถ้าเกิดใครซื้อลิปสติกมาแล้วสีอ่อน จริงๆว่าควรจะมีสีอ่อนไว้บ้างก็ได้นะ เอาไว้ผสมกับสีเข้มๆให้มันดู drop ลงหรืออะไรลงนะคะ ก็จะได้ลิปสีใหม่ คือคือแบบไม่ต้องซื้อทุกสีก็ได้ คือมันเป็นผสมกันได้อะไรเงี้ยนะ บอกตัวเองนะคะหวังว่าจะถูกใจกันนะคะ
นี้นะคะก็
ชอบวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องแอมนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ